สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปคุยจัดเต็มในส่วนของควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีก ในเกมระหว่าง SCG เมืองทองที่บุกชนะโปลิศเทโรด้วยสกอร์ 3-1 ครับ มาริโอยูรอฟสกี้ประเดิมคุมทัพกิเลนผยองด้วยการคว้า 3 แต้ม เกมนี้จะเป็นยังไงใครเล่นเด่นมากมาริโอคุมทีมเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ทราบว่ามาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยถูกแต่งตั้งเข้ามาคุมทีม SCG เมืองทองแทนที่ของกาม่าซึ่งมาริโอมาคุมทัพกิเลนผยองตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีเวลาคุมซ้อมนักเตะปรับเปลี่ยนแท็กติกประมาณ 5 วันก่อนเกมที่เจอกับโปลิศเทโรซึ่งมันไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยแฟนบอลให้ความสนใจกันพอสมควรโดยเฉพาะแฟนบอลกิเลนผยองนะครับ เพราะอยากมาเห็นมาริโอยูรอฟสกี้ว่าเวลาคุมทีมเนี่ย แพสชั่นเขาจะมาเต็มเหมือนสมัยเป็นนักเตะหรือเปล่า และอีกอย่างเนี่ยแฟนบอลก็อยากเห็นว่าพอมาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาทรงการเล่นของเมืองทองจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ซึ่ง ที่น่าสนใจคือตั้งแต่มาริโอเดินลงจากรถบัสสโมสรก็เท่แล้วนะครับ เป็นที่ความสนใจด้วยสไตล์การแต่งตัวของมาริโอยูรอฟสกี้โอ้โห วันนี้เจ้าตัวเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมมาเลย และแต่งตัวเนี้ยบอย่างกาไปดินเนอร์ โอ้โห ซึ่งเท่มากๆครับ ซึ่งเมืองไทยไม่ค่อยเห็นโค้ชแต่งตัวแบบนี้ จะเห็นได้ชัดจะมีโค้ชเตี้ยที่เคยแต่งแต่ก็เป็นบางนัด แต่พอมาริโอมาแต่งโอ้โหมันเท่นะ แล้วผมมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาและอีกอย่างเนี่ยมันเป็นสีสันของฟุตบอลไทยที่ดีมากๆ อยากเห็นแต่งแบบนี้เยอะๆ เพราะมันเท่ครับผมทำให้มาริโอเนี่ยโอ้โหเอกลักษณ์เขามาเต็มจริงๆนะครับ ส่วนเกมเจอกับเทโรก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลเมืองทองก็คิดว่าเป็นงานที่ยากแน่นอน เพราะว่ามาริโอเพิ่งเข้ามาคุมทีมได้ไม่นาน และอีกอย่างเทโรฟอร์มเขาก็ดีพอสมควรทรงการเล่นเขาดีนะครับ แล้วโค้ชอ้นก็ทำทีมได้ดี ในระดับหนึ่งด้วย โดยเกมนี้มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ จัดนักเตะได้น่าสนใจ คือเปลี่ยนอย่างแรกเลยก็คือระบบการเล่น ตอนที่เมืองทองภายใต้การคุมทีมของกาม่าเนี่ยจะเป็นระบบหลัง 3 เป็นหลัก ซึ่งพูดกันตามตรงครับ มันไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์การเล่นของ SCG เมืองทองสักเท่าไหร่ เห็นได้ชัดว่าขึ้นเกมกันไม่ค่อยได้เลย และทรงการเล่นไม่ค่อยมี ซึ่งมาริโอเขารู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับเมืองทองมาค่อนข้างนาน และรู้ว่าสไตล์ฟุตบอลของเมืองทองเป็นยังไง เลยปรับระบบมาเป็นหลัง 4 ที่คุ้นเคย ด้วยการใช้ระบบ 4-3-3 นะครับ ประตูเนี่ยเป็นนางวันลำกองหลังนะครับเซอร์ไพรส์ส่งชาติชายแสงดาวลงมาเป็นตัวจริงจับคู่กับลูคัสโฮชาแบ็กซ้ายไดสุเกะซาโตะแบ็กขวานี่เป็นสุพรกองกลางตัวรับวัฒนาภายนุ่มกัปตันทีมนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนซาดอมีซาเยฟกับวิรเทพป้อมพันธ์แนวลุกนี่พิชาอุทาลงเป็นตัวจริง แล้วก็มีดาเลวิลเลนพ็อปนะครับซึ่งเกมนี้ เมืองทองทำได้ดีพอสมควรและบุกชนะเทโล 3-1 โดยได้ประตูจากวิลเลนพ็อป2ลูกลูกแรกเป็นจุดโทษลูกที่2เนี่ยโอ้โหลากตัดเข้ามายิงด้วยขวาเสยเพดานตะข่ายเข้าไปเลยนะครับแล้วก็พิชาอุทาลูกหนึ่งจากการซัดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลย เมืองทองในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยเปลี่ยนสไตล์การเล่นอย่างชัดเจน เมืองทองในยุคของกาม่าก่อนหน้านี้นะครับ ระบบหลัง3จะไม่มีการต่อบอลสั้นหน้าประตูจะให้ดังวันลำเตะบอลยาวไปข้างหน้าให้วิลเลียนพ็อปให้มีซาเยฟให้แดเลทำกันเองซึ่งแฟนบอลก็บอกโอ้โหมันไม่ค่อยมีทรงการเล่นที่ชัดเจนและดูเหมือนจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักนะในยุคนั้นแต่พอมาริโอเข้ามาคุมทัพเนี่ยเน้นให้เตะนะครับบิวอัพต่อบอลขึ้นมาคือดังวันลำจะไม่เตะยาวและจะจ่ายสั้นๆให้โฮชาให้ทางฝั่งชาติชายแล้วก็จะเป็นซาโตะ สุพรลงมาช่วยรวมไปถึงกองกลางอย่างวัฒนาซาดอมิซาเยฟก็ ลงมาช่วยเชื่อมเกมอีกด้วยนะครับมันทำให้เมืองทองเนี่ยมีรูปแบบการเล่นขึ้นเยอะแล้วก็อันนี้แหละคือสไตล์ฟุตบอลของ SCG เมืองทองคือฟุตบอลของเมืองทองเนี่ยจะเป็นฟุตบอลต่อบอลเรื่อยๆแล้วก็หาจังหวะเข้าทำด้วยบอลกับพื้นมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรนะครับตั้งแต่ยุคของยอกก้ายุคของโค้ชแบน ซึ่งเราไม่เห็นแบบนี้ในช่วง2ปีหลังตั้งแต่เป็นโค้ชเบ้ยุนจองวานแล้วก็กาม่าแต่พอมาริโอเข้ามาเนี่ยได้เห็นสไตล์บอลการเล่นที่เป็นเมืองทองกลับมาอีกครั้งในเกมนี้เท่าที่ผมได้เห็นนะครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือมาริโอเนี่ยให้นักเตะกล้าเล่นมากขึ้นให้นักเตะกล้าต่อบอลด้วยกันกล้าไว้ใจกันกล้าฝากบอลรวมถึงกล้าใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับจะได้ชัดว่าเวลาแนวรุกได้บอลเนี่ยมาริโอให้อิสระในการเล่นเลยคือจะลากทำชิ่งทำได้ตามสบายเพื่อให้นักเตะเป็นธรรมชาติที่สุดและลดความกดดันที่มีก่อนหน้านี้ซึ่ง10นาทีแรกในเกมนี้เมืองทองทำได้ดีมากๆนะมีจังหวะเข้าทำสวยๆแล้วก็มาได้ยิงเข้าประตูด้วยแต่ไม่ได้เพราะว่าแดแลยืนล้ำหน้าไปก่อนแต่ปัญหาของเมืองทองในครึ่งแรกก็มีนะครับพอต่อบอลไปต่อบอลมา พอเทโลเขารู้เขา เข้าบอลไวขึ้นและเมืองทองปัญหาในครึ่งแรกเห็นได้ชัดเลย จ่ายบอลกันสั้นๆก็จริงแต่เมืองทองจ่ายบอลกันไม่ค่อยแม่นและเทโลมักจะตัดได้คือครึ่งแรกเกือบโดนประตูเหมือนกันแต่ยังดีที่เทโลเขาก็จังหวะเขาทำไม่ค่อยดีด้วยในเกมนี้ก็ทำให้ครึ่งแรกไม่เสียประตูซึ่งมาริโอผมมองว่าเขาเห็นจุดนี้ว่าลูกทีมของเขาเนี่ย ก็เล่นตามแท็กติกกล้าต่อบอลกล้าเล่นแหละแต่ขาดอย่างเดียวคือความชัวร์ความแม่นยำซึ่งผมว่า หลังจบครึ่งแรกเนี่ยมาริโอคงเติมจุดนี้ให้กับผู้เล่นเมืองทองคือน่าจะกระตุ้นพอสมควรให้มีความชัวร์แล้วก็การจ่ายบอลให้แม่นขึ้นซึ่งพอลงมาในครึ่งหลังเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเมืองทองจ่ายบอลแม่นขึ้นกล้าเล่นมากขึ้นและอีกอย่างที่สำคัญเนี่ย มันก็ส่งผลถึง3ประตูที่ทำได้นะครับโดยเฉพาะลูกของวีระเทพป้อมพันธ์ที่จ่ายให้วิลเลนพอปเนี่ยลูกนั้นนี่คือคลาสสุดๆจริงๆสำหรับวีระเทพนะยกให้พ็อปหลอกเลี้ยงแล้วก็ยิงโอ้โหซึ่งเจ๋งอย่างมากซึ่งเนี่ยแหละที่ได้เห็น ชัดๆเลยเมืองทองทรงการเล่นดีขึ้นมีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจนแฟนบอลน่าจะ happy อีกอย่างนะครับ passion ของมาริโอยูรอฟสกี้ยังคงเด็ดเหมือนเดิมครับโอ้โหเขาเรียกได้ว่ายืนคุมทีมข้างสนามคอยกระตุ้นนักเตะในทีมตลอดสลับใช้ภาษาอังกฤษสลับใช้ภาษาไทยแล้วก็โอ้โหคอย support นักเตะแล้วเวลายิงเข้านี่มาริโอเรียกนักเตะมารวมกันแล้วก็แบบโอ้โหดีใจกันแบบบ้าคลั่งแล้วก็แบบด้วยความที่เป็นมาริโออ่ะโอ้โหดูปฏิกิริยาเขาคือเขาแบบได้ใจนักเตะอ่ะก็คือแบบนักเตะพร้อมวิ่งสู้ให้อ่ะเนี่ยแหละอันนี้คือสไตล์ของมาริโอที่นำมาใช้กับเมืองทองชัดเจนนะครับ passion เข้ามาเต็มๆจริงๆนะแล้วมันแสดงเห็นว่ามาริโอดันโยเซกาเลยเขาทุ่มเทอย่างมากนะครับอันนี้เป็นข้อดีจริงๆที่ได้เห็นในเกมนี้และได้เห็นมาริโอคุมเนี่ยโอ้โหต้องยอมแล้วว่า คนนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจจริงๆน่าจะเพิ่มสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยพอสมควรแค่เกมแรกเนี่ยยังแบบมีลีลามี passion โอ้โหมีจังหวะที่มีอะไรจังหวะแบบผลักหน้าแล้วโอ้โห <laughs> เยอะมากถ้าดูไฮไลท์เนี่ยจะเห็นจริงๆเลยครับ passion ของมาริโออ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรูปทรงการเล่นรูปแบบการเล่นและสไตล์การคุมทีมของมาริโอนะครับก็น่าจะได้ใจแฟนบอล SCG เมืองทองไปพอสมควรอีกอย่างทีมคว้า3แต้มด้วยแหละ อ่ะไปพูดคุยในแต่ละตำแหน่งกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างไปเริ่มที่ดังวันลำกันหน่อยผู้รักษาประตูโอเคนะเขาสามารถที่จะมีช็อตเซฟยากๆแล้วก็เราได้เห็นดังวันลำเล่นบอลกับเท้ามากขึ้นปกติเนี่ยดังวันลำจะเตะบอลยาวไปข้างหน้าไม่ค่อยออกบอลสั้นแต่พอในเกมนี้ดังวันลำออกบอลสั้นก็เขาก็ออกบอลได้นะเขาก็แบบกล้าเล่นเหมือนกันแล้วก็มีช็อตเซฟสวยๆในช่วงท้ายเกมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดังวันลำมั่นใจสุดๆตั้งแต่เขามาคุมตั้งแต่เขามาอยู่กับ SCG เมืองทองประมาณนี้ครับดังวันลำกองหลังกันหน่อยโฮชาเนี่ยมาตรฐานบอลเขาดีอยู่แล้วนะทั้งการสกัดการจ่ายบอล ขนาดโดนใบเหลืองและยังไม่โดนเหลืองที่2เลยเพราะว่าเขาเข้าบอลค่อนข้างชัวร์แล้วก็จ่ายบอลออกมาดีส่วนชาติชายเนี่ย ผมว่าช่วงแรกเขาตื่นๆไปหน่อยมีจังหวะจับบอลลั่นตัดสินใจไม่ค่อยดีนะในช่วงแรกแต่พอเริ่มปรับตัวเข้าสู่เกมได้ก็ยังมีลูกสกัดหลายๆจังหวะให้เห็นนะ คู่เซนเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเอาตัวรอดได้แล้วกันในเกมนี้ยังไม่ดีที่สุดหรอกเพราะว่ายังมีจังหวะพลาดแต่ช่วยกันเล่นได้และทำให้ทีมเนี่ยเสียแค่ลูกเดียว ขณะที่แบ็กซ้ายซาโตะนี่โคตรสู้เลยโอ้โหใจเขาได้มากนะเขาเป็นนักเตะที่ ผมมองว่าที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะใจเขาได้อะ ทักษะการเปิดบอลเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าคนอื่นแต่เรื่องของใจเรื่องของลูกปะทะเนี่ยซาโตะมีให้แล้วก็เลี้ยวแรงเนี่ยเขามีให้เยอะจริงๆส่วนแบ็คขวาเนี่ยสุพรเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามาตรฐานเขายังต้องปรับมีจังหวะเสียวบางจังหวะสำหรับสุพรปีนากาตาโพนะครับโดยเฉพาะลูกที่เสียเนี่ยสุพรตัดสินใจไม่ดีนิดหนึ่งที่กะจังหวะบอลพลาดแล้วก็ปล่อยให้ผู้เล่นเทโลไปริมเส้นแล้วเปิดเข้ามาแต่ก็ถือว่าช่วยกันเล่นได้ทั้ง4คนจนทำให้ทีมเสียแค่ประตูเดียวใจได้หมดแล้วเหลือแค่ปรับความชัวร์หน่อยทั้งการเคลียร์บอลการจ่ายบอลออกมาแต่อย่างว่าครับมันเป็นเกมแรกของมาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาคุมทีมทั้ง4คนเล่นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้และกันอาจจะยังไม่ดีที่สุดนะครับแผง back four กองกลางกันหน่อยเริ่มที่ตัวรับอย่างวัฒนาภายนุ่มกับตันทีม ผมมองว่าวัฒนาค่อนข้างช้าอย่างมากนะจับบอลแต่ละทีพอคิดช้าเนี่ยโดนผู้เล่นเทโลเข้ามาบีบแล้วเขามักจะเสียบอลนะครับแต่ข้อดีของวัฒนาในเกมนี้เนี่ยผมมองว่า เป็นจังหวะการตัดเกมต่างๆที่เขายังทำได้ดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่ชัวร์แต่ลูกยากๆเขายังทำได้นะมีช่วงหนึ่งที่เทโลเปิดออกมาแล้วเขายืนอยู่คนเดียวอ่ะลูกนั้นถ้าสกัดพลาดโดนแน่นอนแต่วัฒนาสกัดได้แล้วก็ถือว่ายังโอเคยังมีประสบการณ์ยังมีความเก๋าแต่ต้องปรับเยอะเลยคือการออกบอลการจับบอลแรกแล้วก็จังหวะการตัดสินใจต่างๆเนี่ยวัฒนาต้องปรับในการกลับมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับก็เข้าใจได้ด้วยการที่เขาไปยืนเป็นเซนเตอร์มานานนะครับพอมายืนเป็นกลางรับอีกทีเนี่ยแน่นอนการคิดเนี่ยมันต้องไวกว่าการเล่นเซนเตอร์เพราะฉะนั้นวัฒนาภายนุ่ม อาจจะต้องปรับหน่อยนึงวีระเทพป้อมพันธ์คนนี้นี่โอ้โหทีเด็ดจริงๆผมดูเขาเล่นแล้วเพลินครับเขาเป็นนักเตะที่มีคลาสฟุตบอลดีมากเขานำสไตล์การเล่นฟุตซอลมาปรับกับฟุตบอลใหญ่ได้ดีเห็นได้ชัดลูกที่จ่ายให้วิลเลนพร้อมเนี่ยโอ้โหดึงจนหาช่องแล้วจ่ายเนียนมากแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ผมชอบอะ ที่เขาจับบอลด้วยซ้ายคึงบอลด้วยขวา แล้วก็จ่ายซ้ายแบบผู้เล่นเทโลเข้ามาบีบ2คนเขาแก้บอลได้ตลอดซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีของวีระเทพเลยคือการแก้บอลจาก pressing เขามักจะทำได้ดีอย่างมากปรับความชัวร์อีกนิดวีระเทพเนี่ยจะเก่งมากในตำแหน่งกองกลางของเมืองทองและก็เป็นตัวหลักของทีมไปแล้วในตอนนี้คือเด่นจริงๆเท้าซ้ายของเขาอันตรายตลอดเวลาได้บอลนะครับลูกแนวลึกลูกสั้นอะไรต่างๆแต่ก็มีช่วงหลังที่อาจจะไม่ชัวร์เพราะว่าเรื่องของเรี่ยวแรงแต่ผมมองว่าคนนี้แหละคือ เป็นตัวกลางที่เมืองทองจะต้องขาดไม่ได้สำหรับวีระเทพป้อมพันธ์และอีกอย่างการได้มาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาคุมเนี่ยวีระเทพจะยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นเรื่อยๆผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า มาริโอเท้าซ้ายเหมือนกันออกบอลดีเหมือนกันซึ่งวีระเทพก็น่าจะเล่นสไตล์มาริโอแบบนั้นได้อาจจะไม่ถึงขั้นตัวรุกจ๋าแต่การจ่ายบอลจะดีมากขึ้น ใน การคุมทีมของมาริโอสำหรับวีระเทพป้อมพันธ์ในสายตาผมเป็นหนึ่งคนที่เล่นดีมาก โอ้ไม่น่าเชื่อว่า เขามาจากโตเล็กนะแต่พอมาเล่นบอลใหญ่โอ้โหเขาแป๊บเดียวเขาปรับตัวได้ซึ่งนี่เป็นของดีที่เมืองทองต้องเก็บไว้เลยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนคือซาดอร์มิซาเยฟจริงๆเนี่ยซาดอร์เนี่ยเขาจะหนักการเล่นแบบนี้นะคือให้เขามีส่วนกับเกมเยอะหน่อย คือถ้าเกิดเขาไปเล่นปีกเนี่ยแน่นอนซาดอร์ไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วเล็กอย่างมันกว่าจะได้บอลเนี่ยมันนานไปซึ่งพอเขาอยากมาเป็นกองกลางแบบนี้เขาสามารถลงมาเชื่อมแล้วก็จ่ายบอลได้ซึ่งซาดอร์เนี่ยสไตล์แบบนี้ค่อนข้างมีประโยชน์จริงๆแล้วก็วันนี้ทำได้ดีแต่เสียอย่างเดียวจังหวะสุดท้ายไม่คมเท่านั้นมีลูกหนึ่งที่ยังชนคานนะสำหรับซาดอร์มีซาเยฟพิชาอุทากันหน่อยพิชาเนี่ยครึ่งแรกค่อนข้างเงียบ โอ้โหได้บอลยังไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนนะจังหวะจ่าย สั้นๆเนี่ยบางทีก็จ่ายพลาดแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมว่ามาริโอเขาน่าจะไปกระตุ้นพิชามาเยอะจนเขาแบบเรียกความเป็นตัวเองกลับมากล้าเล่นแล้วก็จ่ายบอลดีมากขึ้นกว่าครึ่งแรกนะอาจจะยังไม่ดีที่สุดแหละอาจจะยังฟอร์มไม่เท่าตอนอยู่ปราการแต่เริ่มกลับมามีทรงแล้วก็ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายที่คมกริบจริงๆนะลูกนั้นก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้เมืองทองได้3แต้มด้วยสายตุ้มเดียวหายก็น่าจะทำให้พิชาอุทาเรียกความมั่นใจมากขึ้นและหลังจากนี้เขาน่าจะเป็นตัวหลักของเมืองทองแล้วอาจจะต้องปรับในเรื่องของการเล่นร่วมกับคนอื่นนิดหน่อยสำหรับพิชาอุทานะครับแต่โดยรวมได้ความหวือหวาขณะที่อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดไม่ได้คือวิลเลียนพ็อป วิลเลียนพ็อปเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับแล้วก็ในเกมกับตราดในเกมกับสุโขทัย เขาก็เล่นค่อนข้างโอเค แต่เล่นแบบตัวคนเดียวนะแต่เกมนี้เขาสามารถเล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นโดยเฉพาะการวิ่งหาช่องต่างๆแล้วก็เป็นคนทำ2ประตูก็ถือว่าลูกแรกจุดโทษเขาก็เป็นคนเรียกแล้วเขาก็ยิงเองแล้วยิงคมด้วย ส่วนลูกที่2โอ้โหมันก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับการล็อกเข้ามาและซัดด้วยขวา วิลเลนพ็อปน่าจะปลดล็อกก็จะเป็นประโยชน์ต่อ SCG เมืองทองหลังจากนี้นะครับเพราะว่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นส่วนแดเลแน่นอนไม่ต้องพูดถึงเยอะครับเขาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมโอกาสพักบอลก็ได้แต่เกมนี้เนี่ยเสียดายที่เขาไม่มีสกอร์ตรงที่จังหวะสุดท้ายไม่คมเท่านั้นเองแต่เดเลยังไงก็เป็นตัวหลักของทีมแล้วเขาคอยกระตุ้นน้องๆตลอดนะครับก็เนี่ยแหละส่วนนักเตะที่ลงมาใหม่อย่างฉัตรมงคลก็โอเคความกระหายวงศกรยังไม่ได้เห็นอะไรมากกัญญาโรจน์ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรมาก ซึ่งโดยรวมทิศทางเมืองทองดีขึ้นหลังจากเกมนี้ครับได้กลิ่นอายความเป็นเมืองทองสมัยก่อนกลับมาอาจจะยังไม่ดีไม่เท่าแน่นอนมันค่อนข้างยากเพราะว่าเมืองทองในยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะส่วนใหญ่นักเตะจะเป็นดาวรุ่งแต่โดยรวมมีทิศทางที่ดีนะครับหลังจากนี้มาริโอยูรอฟสกี้ปัญหาหนึ่งก็คือปรับเกมรับให้มันแน่นมากขึ้นไม่ให้เสียวตลอดและอย่างปรับความชัวร์ในเรื่องของการจบสกอร์และการจ่ายบอลนะครับก็ยังต้องใช้เวลาผมมองว่าเกมนี้เมืองทองและมาริโอยูรอฟสกี้เป็นการประเดิมที่สวยงามแฟนบอลน่าจะชอบใจแต่หลังจากนี้อยู่ว่าที่มาริโอจะรักษามาตรฐานได้ดีขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่า แพชชั่นของนักเตะเมืองทองมาแล้วทุกคนพร้อมวิ่งสู้เห็นได้ชัดขนาดนำ 3-1 ใช่ไหม เมืองทองเขายังไม่เล่นเกมรับเขายังที่จะ กล้าเปิดต่อเพื่อเอาลูกที่4ซึ่งก็เป็นมาริโอสั่งมา <laughs> ซึ่งมาริโอนี่ครับแน่นอนฟุตบอลเขาสไตล์นี้อยู่แล้วเขาไม่มีการไปดึงเกมรอรับเขาเรียกได้ว่าพร้อมเปิดแลกเหมือนกันเกมต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ไปเจอบุรีรัมย์ภายใต้การคุมทีมของกาม่าที่ช้างอารีนาเป็นงานยากสุดๆก็ต้องดูกันว่ามาริโอจะมีการเตรียมทีมยังไงนะครับอ่ะส่วนหลังเกมมาริโอเขาก็ ให้เครดิตลูกทีมเต็มๆเลย ว่าทุกคนสู้ทุกคนสมควรได้รับ3แต้มและทุกคนทำได้ดีอย่างมากหน้าที่ของเขาหลังจากนี้ก็จะมีความรู้ เท่าไหนเขาจะใส่ให้กับผู้เล่นเมืองทองให้หมดและอยากให้เมืองทองกลับมาเป็นเมืองทองในแบบที่เขาเห็นอยากและอยากให้เป็นอ่ะก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแฟนบอลเมืองทองเข้ามาคอมเมนต์กันได้ใน channel ต้องซุยนะครับและอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กันด้วยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ